ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงาน ก่อหินนะครับ แปะผนังครับ ก็เป็นหินเทานะครับ แปะผนังนะครับ ที่ความหนาเจ็ดเซนนะครับ ก็ที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ นครนายกนะครับ ก็มาอัปเดตความคืบหน้า วันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้า หกแปด นะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับ ของงานก่อ หินเทาแปะผนังนะครับ ครับก็มาอัปเดตนะครับตอนนี้ก็ดำเนินงานไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ตรวจงานดูความเรียบร้อยนะครับของหน้างานนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการแปะผนังนะครับ ก็ยังเหลืออีก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหลือเสานะครับ ก็เสาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลายสิบต้นนะครับ ครับวันนี้ก็เขา มาดูลูกน้องนะครับ ในการทำงานนะครับ ที่หน้างานที่นครนายกนะครับ ที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ ก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ ของหน้างานนะครับ แล้วก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับ ของหน้างานที่รอยัลฮิลล์นะสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะ ที่นครนายกนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนูพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าครับของกำแพง หินนะครับ แปะผนังนะครับ หินเทานะครับ หน้างาน แปะหินเทาแปะผนังสวยๆนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ หาช่างที่กำลังสนใจและกำลังหาช่างอยู่นะครับ ก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ งานสวยงามนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ การันตีมากมายฝาหลายร้อยชิ้นงานนะครับ ครับนึกถึงช่างฝีมือที่ดีก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงความสวยงามนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับจนฝ่างานจะเสร็จนะครับ ก็หน้างานก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับที่ สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ เป็นงานแปะผนังหินนะครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับช่างนุพัทยานะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ